สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการที่คุยทุกเรื่องราวของการเล่นกีตาร์ของนักกีตาร์มือใหม่นะไม่อยากพลาดข้อแนะนำดีๆแล้วก็ประสบการณ์ดีๆในการฝึกฝนการฝึกหัดเล่นดนตรีเล่นกีตาร์ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่องนี้เอาไว้เลยฮะ วันนี้มีประสบการณ์ในเรื่องของการจำคอร์ดกีตาร์มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟัง ไม่ทราบว่าคนที่ดูผมอยู่ตอนนี้ประสบปัญหาเรื่องนี้กันไหมครับก็คือเล่นกีตาร์มานานแล้วล่ะอาจจะเป็นหลายเดือนหรือบางคนอาจจะเป็นปีหรือมากกว่านั้นเนี่ย แต่ยังคงจำคอร์ดไม่ได้นะฮะมีปัญหาเรื่องของการที่พอขาดหนังสือเพลงปุ๊บพอขาดหน้าจอมือถือปุ๊บเนี่ยไปไม่เป็นเลยนะครับเล่นได้แค่ท่อน2ท่อนบางทีเล่นไปกำลังอินกับเพลงเนี่ยเข้าสู่ท่อนฮุกนะฮะ ยิ่งไปเล่นอยู่ในวงปาร์ตี้วงอะไรเนี่ยกลายเป็นลืมคอร์ดซะงั้นทุกคนคิดดูว่าบรรยากาศที่มันกำลังครื้นเครงอยู่ตอนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นฮะโอ้โห หงุดหงิดกันไปนะฮะเสียอารมณ์กันไปเลยทีเดียว ผมมองว่าปัญหานี้เนี่ย มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีอยู่ 2-3 เหตุผลนะครับ คือสิ่งที่บอกออกไปเนี่ยถ้าเกิดว่าใครยังเป็นอยู่เนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะครับที่จะแก้ไขกันได้ไม่ทันแต่ถ้าใครที่ อาจจะไม่ใช่ปัญหาไม่ได้เกิดปัญหาเหมือนกับที่ผมแชร์ให้ฟังเนี่ยอันนี้ก็เอามาเล่าเอามาแลกเปลี่ยนกันหน่อยในคอมเมนต์ได้นะครับว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรผมมองว่าคนที่จำไม่ได้ในส่วนหนึ่งเนี่ย อาจจะเพราะว่า เล่นเพลงเยอะเกินข้อแรกฮะ เล่นเพลงเยอะเกินก็คือเจอเพลงไหน ชอบหรือไม่ชอบอย่างไรเนี่ยบางทีเก็บไว้เยอะแล้วมันสมองมันอาจจะรับไม่ไหวครับ พอเก็บเพลงไว้เยอะแล้วมันไม่มีโอกาสได้ไปเล่น นะฮะที่ตรงนี้เนี่ยถือว่าสำคัญ คืออย่างเช่นว่า เล่นได้สมมุติมีความพยายามจะเล่นเพลงหนึ่งอาจจะเป็นเพลงตลอดเวลาของพงษ์สิทธิ์คัมภีร์อย่างเงี้ย พักสายตาเถิดนะคนดีเนี่ยนะฮะ คืออาจจะมีใครสักคนหนึ่งอยากฟังหรือเปล่าแล้วก็ไปซ้อมๆหัดพอเล่นเพลงนี้ได้ปุ๊บเราก็เอาไปร้องเอาไปเล่นงานนั้นวันนั้น เสร็จปุ๊บกลับมาไม่ได้เล่นอีกเลยฮะ อ่ะพอไปเล่นงานนั้นปุ๊บเรามีคนอยากจะฟังเพลงอาจจะเป็นเพลงคิดถึง ของพงษ์สิทธิ์เหมือนกัน คราวนี้ก็ไปซ้อมเพลงคิดถึงมาเสียงคลื่นซาดซาดเนี่ยมาปุ๊บ กลายเป็นว่าเอาไปเล่นเพลงนี้ปุ๊บก็ลืมตลอดเวลาไปแล้ว พอไปอีกวันหนึ่งมีคนอยากจะฟังเสกโลโซนะครับเอาไปหัด14ครั้งหนึ่ง ไปหัด14ครั้งมาปุ๊บทีนี้มาในวงนี้อัดร็อกอย่างเดียวเลยสตริงอย่างเดียวเลยเพื่อชีวิตไม่มีกลายเป็นว่าความพยายามที่หัดไป4เพลง5เพลงก่อนหน้านั้นมาก็ไม่ได้เล่น นี่นะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่า มันลืมโดยปริยาย นะครับลืมไปโดยปริยายดังนั้นวิธีแก้ไขแบบนี้แก้ไขยังไงฮะ คือทุกคนจะต้องเป็นคนที่ชอบร้องเพลงครับ เป็นคนที่เราอย่าไปมองว่าเสียงดีเสียงไม่ดีนะฮะอันนี้ตัดออกไปเลยนะครับเน้นว่าร้องเข้าจังหวะ ร้องเข้าคีย์ แล้วก็ร้องเข้ากับการเล่นกีตาร์ของเราเนี่ยไม่ต้องไปสนใจว่าจะต้องมีงานอะไรไหม จะต้องได้ไปเล่นโชว์ใครหรือเปล่า ก็คือเล่นให้ตัวเองฟังนี่แหละ ต้องทำให้มันเป็นนิสัยนะครับก็คือถ้าจะเล่นเพลงไหนเราเล่นให้มันจบ ไม่ใช่ว่า เล่นได้ประมาณ 3-4 วรรคนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยปุ๊บพอจำไม่ได้เสร็จปุ๊บก็ ขี้เกียจเบื่อขี้เกียจไปหาหนังสือเพลงทุกวันนี้คงไม่มีใครใช้หนังสือเพลงแล้วมั้ง <laughs> ขี้เกียจไปค้น Google ดูขี้เกียจไปเปิดหน้าจอมือถือดูหน้าจอแท็บเล็ตดู ถ้าทำอย่างเงี้ยปุ๊บเพลงนี้ทำแบบนี้เพลง2เพลง3ทำแบบนี้ปุ๊บคุณก็จะกลายเป็นนักร้องที่มีเพลงเก็บอยู่เป็นร้อยเพลงนะฮะแต่เล่นได้แค่ท่อนฮุก หรือบางทีก็เล่นได้แค่ประมาณ 3-4 ท่อนแรกๆ เพราะคุณเป็นคนขี้เบื่อในส่วนหนึ่งด้วย นะฮะดังนั้นผมแนะนำว่าต้องหักดิบตัวเองก็คือจะเล่นเพลงไหนก็หนึ่งเล่นให้จบเลยนะครับ เล่นให้จบเลยคุณจะเล่นแบบรอบเดียวหรือจะซ้ำกี่ครั้งก็แล้วแต่แต่ผมแนะนำว่าต้องเล่นให้จบเพลงนั้นแล้วคุณจะต้องมีความชื่นชอบต้องสร้างนิสัยของตัวเองนะครับก็คืออย่าไปโฟกัสว่าผมเสียงไม่ดีครับผมไม่กล้าร้องเลิกคิดคำนี้เด็ดขาดนะฮะทิ้งไปได้แล้วก็ เล่นร้องไปก็คือให้ตัวเองฟังนั่นแหละซะก่อนแต่ถ้ามั่นใจมีความมั่นใจก็ไลฟ์สดในกลุ่มในเฟซในอะไรก็ว่ากันไป ถ้าทุกคนไม่ชื่นชอบการร้องเนี่ย แล้วเราก็จะลืมไปเพราะว่าเราก็จะเล่นเฉยๆใช่ไหมฮะคำว่าเล่นเฉยๆหมายความว่าอย่างนี้ สมมติว่าจะเล่นเพลงตลอดเวลาทุกคนก็อาจจะเล่นอย่างนี้ อาจจะไม่ร้องอ่ะเล่นแบบว่าเอา เรียกว่าสุนทรีในใจอะไรทำนองนั้นซึ่งถ้าทำแบบนี้ปุ๊บคุณก็จะกลายเป็นคนที่เล่นได้แต่ร้องไม่ได้ คุณก็จะกลายเป็นคนที่ลืมเนื้อเพลงแล้วอาจจะลืมคอร์ดเสียด้วยซ้ำผมลืมไปนะครับในจั่วหัวคลิปนี้เราพูดถึง2อย่างเลยก็คือทั้งเรื่องของคอร์ดของเนื้อเพลง นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่เราเป็นคนที่ AR ก็เปิดหนังสือเพลง AR ก็เปิดแท็บเล็ตเปิดมือถืออย่างเดียว สมมุติว่าอยากจะหัดเพลงใหม่ๆผมก็ไม่แน่ใจว่าเพลงไหนมันเป็นเพลงใหม่นะครับขออภัยด้วยเพลงไหนก็ได้ละ หัดอยู่เต็มที่มันใช้เวลาไม่เกิน1สัปดาห์หรอกครับมันจะจำคอร์ดแล้วก็จำเนื้อเพลงได้ หลังจากเลยนั้นไปทุกคนทิ้งหนังสือเพลงทิ้งมือถือออกไปซะเล่นด้วยสัญชาตญาณเล่นด้วยความรู้สึกมันจะผิดก็ช่างมันผิดแล้วก็ โฟกัสไปผมเชื่อว่ามันผิดไม่เกิน 3-4 จุดหรอกนะแต่ละเพลงเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณซ้อมมาเป็นอาทิตย์ขนาดนั้นเนี่ยแต่ยังมีหลายคนที่ ก็คือวันแรกเนี่ยซ้อมกับหนังสือเพลงกับแท็บเล็ตเปิดคอร์ดเปิดเนื้อร้องวันที่2ก็ทำอย่างนั้นวันที่3ที่4 1สัปดาห์ก็ทำแบบนั้นเลย1สัปดาห์ไปก็ทำแบบนั้นทั้งที่ความจริงเนี่ยสมองเนี่ยมันรับรู้มันจดจำเอาคอร์ดเอาเนื้อเพลงไปได้ทั้งสองส่วนแล้ว แต่เราพยายามสร้างสมองเนี่ยให้ชินกับการที่เล่นแต่ละครั้งจะต้องมีอะไรอ้างอิงจะต้องเปิดหนังสือเพลงเปิดแท็บเล็ต ไม่เปิดปุ๊บตายแน่ๆความมั่นใจไม่มี ดังนั้นเราเหมือนเป็นเราหลอกตัวเราเองนะฮะทั้งที่ความจริงเราควรจะจำได้ แต่พอมันไม่มีปุ๊บแล้วมันเสียความมั่นใจพอเสียความมั่นใจมันก็เลยจำไม่ได้เองจำไม่ได้จริงๆอ่ะ เห็นไหมครับนี่แหละฮะก็คือเป็นสาเหตุที่ผมมองว่า เล่นมาตั้งนานแล้วจำคอร์ดจำเนื้อร้องไม่ได้หรือว่าจำได้แค่บางส่วนดังนั้นใครที่สำรวจตัวเองซิว่าเป็นเหมือนกับที่ผมโม้ให้ฟังในวันนี้หรือเปล่าถ้าเป็นรีบแก้ไขซะ นะฮะ รีบแก้ไขซะ อย่างที่ผมบอกไปวิธีแรกแก้อย่างไรฮะคุณจะต้องเป็นคนที่อย่าเก็บเพลงเยอะเกินไปแล้วต่อถ้าคุณเก็บเพลงเยอะคุณจะต้องมีที่ที่เล่น คุณต้องมีที่ที่ไปโชว์หรือถ้าไม่หาที่โชว์ให้คุณต้องเป็นคนที่ชอบร้องเพลงร้องคนเดียวเล่นคนเดียวทำให้ได้ นะวิธีที่2ก็คือคุณอย่าไปยึดติดกับไอ้ตรงนี้เกิน1สัปดาห์นะฮะ คุณซ้อมกับแท็บเล็ตกับหนังสือเพลงได้หลังจากนั้นคุณทิ้งมันไปแล้วคุณก็ต้องเล่นแต่คุณก็ต้องสำคัญข้อ2มันก็จะวนเวียนมาหาข้อ1นะฮะ เมื่อได้แล้วไม่ใช่ว่าไม่เล่นนะฮะ เมื่อได้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยก็จะต้องเล่นมันอยู่ตลอด นะครับต้องวนมาเล่นมันอยู่ตลอดพยายามสร้างโอกาสให้ตัวเองโอกาสที่จะเล่นให้จบเพลง โอกาสที่จะร้องให้จบเพลง โอกาสที่จะมีที่โชว์หรือว่าที่เล่น อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการสร้างไฟเป็นการ เพิ่มความอยากที่จะเล่นอยากที่จะร้อง ซึ่งตรงนี้มันเป็นบทเรียนเชิงจิตวิทยานะครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับก็ท้ายคลิปนะครับฝากกันไว้สำหรับนักกีตาร์มือใหม่ที่สอบถามกันเข้ามาถึงคอร์สเรียนออนไลน์ของผมว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในรายละเอียดอยู่ด้านล่างนี้นะครับไลน์ของผมก็สามารถ add มาปรึกษากันได้คอร์สนี้เหมาะมากนะครับสำหรับนักกีตาร์มือใหม่โดยเฉพาะคนที่ไม่มีพื้นฐานหรือคนที่มีพื้นฐานมาบ้างแล้วแต่เล่นแล้วมันไม่เก่งสักทีอย่างกรณีอย่างเงี้ยเล่นแล้วไม่จบเพลงไม่อะไรสักทีเนี่ยเหมาะมากครับเพราะว่าคอร์สนี้ตอบโจทย์ตั้งแต่พื้นฐานเป็นศูนย์ไปจนถึงเทคนิคยากๆที่มืออาชีพเนี่ยเขาใช้เล่นกันเลยทีเดียวนะฮะและที่สำคัญคอร์สนี้ก็390 บาทจ่ายครั้งเดียวจบนะครับก็ไม่อยากที่จะพลาด เรียกว่าการมีโค้ชส่วนตัวมาแนะนำมาอะไรให้เราจะได้พัฒนาได้แบบก้าวกระโดดเนี่ยก็อย่าลืมนะครับติดต่อผมมาปรึกษากันก่อนได้ครับ